สามบุญใหญ่พาพ้นมรสุมชีวิตนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงบุญนะครับ สามบุญที่จะมีส่วนช่วยในการที่จะทำให้คุณพ้นวิกฤตหรือมรสุมชีวิตได้นั่นเองครับ ก็เป็นข้อมูลที่มาจากทอธรรมรักษ์นะครับ ก็ในชีวิตการดำเนินชีวิตของเราทุกๆคนก็มักจะมีเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีเกิดเข้ามาปะปนนะครับ ให้ผ่านข้ามพ้นมันไปทั้งนั้นแหละแต่ว่าจะมีบุญอะไรจำนวนสามบุญนะครับ ที่จะเป็นตัวช่วยพาในการพ้นมรสุมชีวิต พาพ้นวิกฤตของชีวิตไปได้นะครับ แต่บางครั้งเวลาที่เราต้องเจอกับเรื่องราวที่ไม่ดีในชีวิตก็มักจะหาทางออกไม่เจอ จะหวังพึ่งใครก็ไม่มีคนคอยช่วยเหลือได้เลยนะครับ หรือสนับสนุนผลักดันเราเลย ดังนั้นการที่เราจะสะสมบุญไว้แล้วก็จะเป็นตัวช่วยให้เราชีวิตของเรานั้นพบเจอกับทางออกได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะพูดถึงการทำบุญนะครับ ซึ่งการทำบุญในทางพุทธศาสนาก็ไม่ได้มีเพียงแค่การให้เงินให้ทองให้ของนะครับ หรือการทำทานเท่านั้น การทำบุญกับพระกับวัดเท่านั้นนะครับ แต่บุญหมายถึงการกระทำความดี เป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ดังนั้นแล้วบุญจึงเป็นเสมือนเครื่องกาม เครื่องกรรมนะครับ หรือเครื่องจัดกัด เครื่องกำจัดนะครับ สิ่งเศร้าหมองที่เราเรียกว่ากิเลสให้ออกจากใจเราไป พูดง่ายๆคือบุญเป็นเสมือนเครื่องกำจัด ความเศร้าหมอง หรือ เครื่องกำจัดกิเลสให้ออกจากใจด้วย ซึ่งบุญก็จะช่วยให้เราลดละเลิกความโลภความเห็นแก่ตัว ความมีจิตใจคับแคบมันเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์หลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็ทำให้จิตใจเราเป็นอิสระ พร้อมที่จะก้าวไปสู่การทำคุณงามความดีในขั้นต่อๆไปได้ด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะมีสามบุญอะไรที่มีส่วนช่วยในการพาพ้นวิกฤตหรือสามบุญที่พาให้เราพ้นจากมรสุมทางตันนะครับ สามบุญใหญ่ ช่วยหาทางออกให้อะไรแบบนี้นะครับ อย่างแรกเขาบอกว่าบุญที่หนึ่งคือบุญจากการความกตัญญูนะครับ ผู้มีพระคุณอันดับแรกในชีวิตก็คือพ่อแม่ ท่านเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับเรานะครับ เป็นทั้งผู้ให้กำเนิด คอยเลี้ยงดู ทำให้เราเกิดมาบนโลกใบนี้ได้ ถึงแม้เราจะสำนึกในบุญคุณของท่านแล้ว เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณท่านด้วยตอบแทนอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ตามกำลังของตัวเองนั่นเองครับ พ่อแม่บางท่านอาจจะล่วงลับไปแล้ว แต่ท่านก็ยังสามารถที่จะคอยเฝ้าดูลูก คอยเป็นห่วงเป็นใย ไม่ไปไหน เป็นเทวดาคอยคุ้มครอง หมั่นสร้างบุญกุศลไปให้ท่าน ขอบุญจากท่านให้ช่วยเราแบบนี้ นอกจากพระคุณของพ่อแม่แล้ว พระคุณของคนอื่นที่อยู่รอบกายเรา ที่คอยช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที หากมีโอกาสก็ควรที่จะตอบแทนพวกเขาเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายๆก็คือเราต้องรู้จักมีความกตัญญูกตเวทีหรือความกตัญญูนะครับ ในวันที่เราตกอับคนคนนี้มาช่วยเรา เราก็ต้องยินดีที่เขาช่วยแล้ววันหนึ่งถ้าเขาลำบากเราก็ยินดีที่จะช่วยเขาเหมือนกันนะครับ ก็คือการกตัญญูนะครับ พูดง่ายๆก็คือจำคนที่มาช่วยในวันที่เราลำบากได้ นั่นก็เราก็ ช่วยเหลือเขาเหมือนกันในวันที่เขาลำบากแบบนี้แหละเรียกว่าความกตัญญูแต่การกตัญญูในเชิงของบิดามารดาก็คือพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามาเราก็ต้องดูแลนะครับปฏิบัตินะครับแล้วก็ให้ท่านอยู่สุขสบายแบบนี้นะ คราวนี้ครับบุญที่สองคืออะไร บุญที่สองเขาบอกว่าบุญที่เกิดจากตัวเองครับการสร้างบุญที่เกิดจากตัวเองก็คือการสร้างขึ้นจากการให้ทานให้เงินให้ของให้ทรัพย์สินให้สิ่งต่างๆนะ แล้วก็จากการถือศีลนะครับในพุทธศาสนาก็มีคำว่าถือศีลศีลห้าอย่างเงี้ยครับก็ต้องถือศีลให้ครบนะครับแล้วก็ แล้วก็จากภาวนานะครับก็คือจากจากการฝึกสามสมาจากการฝึกสมาธินะครับซึ่งสาม ช่องทางเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่จะพาเรารอดนะครับ คนที่ไม่มีบุญของตัวเองก็ไม่มีทางพ้นได้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีฐานบุญนะ ก็คือเราสามารถที่จะทำบุญโดยการให้ทานก็ได้นะ ถ้าเราไม่มี เงินนะครับการให้ทานไม่จำเป็นต้องให้เยอะนะก็คือให้ตามกำลังที่เรา มีที่เราอยากจะให้เราก็ให้ด้วยความเต็มใจนะครับ ก็คือเป็นการให้ตั้งแต่ก่อน ความรู้สึกยินดีในการที่จะให้ตั้งแต่ก่อนให้ขณะให้แล้วหลังให้ไปแล้วแล้วเงินที่ให้ก็ต้องเป็นเงินที่ได้มาโดยสุจริตด้วยอันนี้แหละก็ถือว่าเป็นบุญนะครับที่จะสร้างให้ในในระดับเรียกว่าทานนะแต่ถ้าเกิดเรื่องว่าศีลก็คือเราก็ต้องดูแลให้งดเว้นจากสิ่งต่างๆไปไม่ฆ่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ดื่มสุรานะไม่ประพฤติผิดในกามอะไรเงี้ยมีห้าข้อศีลห้าแบบง่ายๆก็ต้องทำให้ครบนะครับ ซึ่งผลบุญที่ได้จากศีลก็จะเป็นอีกระดับระดับหนึ่งเพราะเราจะได้มีความอดทนอดกลั้นทำในสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ละเว้นในสิ่งที่ไม่ดีอันนี้ก็คือเป็นระดับทานนะ เพราะฉะนั้นแล้วในระดับภาวนาเขาบอกว่าได้บุญมากสุดก็คือการฝึกสมาธิการสวดมนต์นะครับระงับจิตใจที่ร้อนรนฝึกให้เย็นลงรู้จัก ปัจจุบันนะครับอยู่กับปัจจุบันปรงให้ได้นะครับอะไรที่ไม่ถูกก็ช่างมันไปบ้างนะครับอะไรแบบนี้ก็รู้จักการปล่อยวางมีสติอยู่กับปัจจุบันมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะครับ แล้วก็เป็นการฝึกสติฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบันมากยิ่งขึ้นด้วยระดับบุญที่พูดของบุญตัวเองเนี่ยก็คือเรื่องของศีลเรื่องของทานก่อนศีลภาวนาทานคือการให้นะ การบริจาคต่างๆศีลก็คือการรักษาศีลตามพุทธศาสนานะภาวนาก็คือการสวดมนต์การฝึกสมาธิต่างๆก็ถือว่าเป็นการภาวนานั่นเองนี่คือระดับบุญที่สองเรียกว่าบุญของตัวเองนั่นเองครับ คราวนี้มาถึงบุญในข้อสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าบุญแห่งการอโหสิกรรมบุญแห่งการให้อภัยนะจริงๆถ้าเกิดในระดับของบุญเขาบอกว่า บุญของการอโหสิกรรมเนี่ยเป็นระดับทานสูงสุดนะครับก็คือการยกโทษให้อะไรที่ติดค้างกันไม่ว่าจะด้วยความรู้สึกอารมณ์นะครับที่จะเป็นบ่วงคอยดึงเราไม่ให้เดินไปข้างหน้าได้ไม่ให้พบเจอกับอะไรเนี่ยเราก็ต้อง เราก็ต้องให้อภัยนะครับแล้วก็เป็นการที่เราโกรธแค้นก็จะเป็นช่องทางให้เราไม่พบเจออะไรปิดทางโชคปิดทางความเจริญนะครับเจ้ากรรมนายเวรคอยจองจำไว้ไม่ให้จบไม่ให้สิ้นเป็นเหมือนโซ่ที่ล่ามเอาไว้ด้วยดังนั้นก็ควรจะปลดปล่อยซึ่งกันและกันอย่าได้มีอะไรติดค้างต่อกันเริ่มต้นง่ายด้วยตัวเราเองเริ่มจากการให้อภัยอโหสิกรรมก่อนนะครับอันนี้เป็นบุญระดับที่เป็นบุญข้อที่สามที่พูดถึงในวันนี้นะครับปลดเชือกฝั่งเราแล้วก็ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้และที่อยู่คนละโลกกับเราแล้วก็ตามนะครับพูดง่ายๆคือว่ายกโทษให้กับทุกๆการกระทำที่มากระทำกับเรา ปลดเชือกฝั่งเรานะครับไม่ต้องไปผูกโทษเป็นเจ้ากรรมนายเวรวนเวียนกันไปนะ ซึ่งบุญใหญ่ทั้งสามบุญที่แนะนำเนี่ยใครทำได้ตลอดเวลาปาฏิหาริย์แห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ก็จะพาเราพ้นไปจากความมืดทั้งปวงนะ แล้วด้วยบุญของเราด้วยกรรมดีของเราก็จะ ขอให้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสามบุญที่น่าสนใจที่วันนี้มาเล่าให้ฟังนะข้อแรกก็คือเป็นบุญ ที่เกิดจากความกตัญญูบุญที่สองก็คือบุญที่เกิดจากตัวเราก็คือทานศีลภาวนาบุญที่สามก็เกิดจากการที่ให้อภัยอโหสิกรรม ยกโทษให้นะครับถ้าทำได้สามบุญนี้เขาบอกว่าจะรอดพ้นจากวิกฤตชีวิตจะหาทางออกได้แล้วก็จะพ้นวิกฤตชีวิตหรือพ้นมรสุมชีวิตไปได้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็น เรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับบุญใหญ่สามบุญทำแล้วหาพบทางออกนะครับหรือทำแล้วผ่านสามารถพาตัวเองผ่านมรสุมชีวิตได้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับสามบุญใหญ่ พาพ้นมรสุมชีวิต สามบุญใหญ่พาพ้นวิกฤต